สบายดี day. สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฟังเราฟังไทยและต่างประเทศเออด้อสบายดีกันยามแรงเนาะมือนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมบ้านพนม่วงเมืองล่องสานแก่งไข่สมบูรณ์เนาะตอนนี้เป็นเวลาพุกงแรงเนาะหรือว่าพุกงูยินนั่นเนองนะทุกคนก็คือว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ถือว่าลดลงหลายแห่งแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่ตอนน้องบอมมาตอนนั้นนักแถวนี้น้ำท่วม,มเมื่อทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าเหตนทางจบดีแล้วเนาะเหตุการทางวัตทุกอย่างอะถือว่าน้ำท่วมนี่ถือว่าลดลงหลายเนานะโอเฮ็ดอย่างงี้เ้า <c oughs> อ่าดำเห็ดแห้งวันนี้เห็ดแบกพวกแบบนี้นะโคกแบบสิบแปดยอดเนาะ ยากสีมืดๆใดนึงพวกงูพวกงูลกลเล็กอะนนี้ไอเดียเขาจะไปเบิ่งพ่อกันเนาะว่าพ่อยามมองได้บ่ทุกคนโอ้ดีใจดีพี่น้องน้ำแห้งลงละว่าคิดว่าน้ำสิขึ้นอีกเลยนะแห้งลงหลายเติบเลยแห้งลงบ้าปลาเตียวเลยบัดตอนขึ้นก็ขึ้นบ้าปลาเตียวเลยเนาะเม็สิลงนี่หว่าฮะคิดว่าสิลงโอ้โอ ้เพิ่นก็นเห็นเขาเลยเด้เ่นี่นะเออซีเคอมันท่วมข้าวแท้ๆกับทบี่ท่วมนี่เนาะเดี่ยวมากก็ยังเห็นเห็นนั่นหน่วโคกห่วง,ง,ง,ข,งข้าวอยู่หลันหลังนี้ก็ถือว่าปลอดภัยพี่น้อง <Sever ance> <c oughs> เออไอดีโดเฮ็ดหนังฮะน่ะไอดีโดเอ้ยบอกเฮ็ดหนังฮะน,น่ะลินนามอีกบุญญานโตโตโัวะเริ่งพ่ออย่า,ยาม,มองกับพ่อกัอนทุกคน มาลุ้นกันว่าสิได้บอลหลังจากที่นำขึ้นและนำลดลงเนาะเมื่อกี้จะขึ้นแท้ขึ้นมาพอมายามอุ้ย,ยก็ตกก็ไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนี้เมื่อกี้นี่พอมายามก็ได้อยู่ประมาณโหลหน,นึ่งเลยทุกคนยางปั๊บปั๊บปั๊บปับบ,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 บูสวา่าแค่นี้มีเดี่ยวปวดขวดต้ออาบนะก็ยังมีป่าอยู่ได้เพาะอย่างป่าเด่นตรงตรงตงเยง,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 งอยู่ มองจนว่าค้างโคกป่าว่านะ่ะฮึดขึ้นมึงทุกคนจักตอนซ่องตอนวันนี้โอ้ปาโคอโอ้อยดิยันตัวนึงสิเป็ห้างยูว่านํ้นำเลิกว่าแันนี้กูมาทุกตอนเลยว่ะ เป่ยเออไปกูห้างสิแชวนั้นได้เปลี่ยนมุมมุมเมื่อกี้มืดแหงมุมน,นี้ฟัดยักสั้นมุมนีอย่าบอกได้ตัวปีงกัดคอยทันแล้วแต่สุพักยังปีงป่ายางป่าไว้อยู่หัน มองนี่ข้างโคก็แทบวะเมื่อกี้นี่น้ำท่วมเด้ะันนี้น้ำลดลงแบบน,นี้เมื่อกี้นี่ท่วมเมื่อันนี้นะพี่น้องน้ำลดลงแล้วโบเห็นปลาจาักตัวได้ป่าป่าคือว่าตอนนี้โบเห็นปลาจาักตัวโอ้ดกแม่ปลาแม่ได้ปลาคอตัวนึง ตอนนี้ว่าอีพอว่าบนันทึกตัวตอนนี้จ็ดโมงอะคุณดีหกโมงตัวป่าอย่างนี้รอบๆๆอ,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 อยู่ทางล่างไอมเมย์คุคือบุธอ่ะมองไอพอใหญ่ตี้ โคจังอเลยเดี๋เด็ดเด็ดป้าป้าป้าเลยนะป้าดูกว่าเอาเด็ดแต่ปาโคเนอะอยากหายแล้วก็บ่นตอนนำขึ้นตอนนำขึ้นละหางหมองกว่าเบิ้งตอนนำหลงละคล้องโคมแต่ป้านายุบมองค้างโคพี่น้องเอ้ยนำห้งละ เป็นคุณซ้อมให้พ่อให้เป็นคุณกู้เนาะโอ้ยอย่ายุบเดฟปลาปลาเค็งตายแล้วอย้ดิปาลาอะไรดันปลาข้าวจักตัวแม่ยอู้เลืกเด้อแม่เด้อเมียคือบุปยืนทางอีฟอง่ายคลิปอย่างเห็น ก็พอได้กินอยู่นำรถแล้วนำนำขึ้นป่ากินหมดนำรถมดกินป่าแท้ๆอันนั้นยะ่าเนยตุนครับนี่เอามีดมานำมีดแคปเยว่าลืะีเ่เกียงเป็นบหิบีเป็นโหินกระงึดเละ อู้เลือกเติมด้อยนิฮาาวาสิลุงนำเด้ได้อีกตัวนึ่องอ่ะตัวน้อยเนาะมันคองมองอยู่ซื่อจี้อันนั่นแมลงมดไปเลยบึงดูแม่ได้บเน,นี่นปลาะโคเด็กตะโคยู่ส่น ข้ามไปยิ่ถังฝากกันไหมเจ้ามาทูถังฝากย่งมึงดูวยแม่ให้ปลาคอตัวหนึ่งตอนเออเอีกคอเซฮานเซฮันตี้ ป่าตอนนี้ก็จะห้างเสนเลยวะสิกูเลยวะเดิ๊ป่าดูดูศัพท์กูเลยว่ะ ยานตุกดิถือติ๊กตุกเฮ้ยอะขอคิดว่าถือป่าเด็กโอ้ได้อยู่ได้อยู่ยแม่ยกขึ้นมึงดูแม่โอ้ เห็นป่าเยงอย่างนี้ดิดิแม่จะฟาดจับอ้วยหัวด้วยหัวไทยมึปลุกกวูดูแล้วแม่ลองลองฮึดมาพี่เบิ่งดูมีอีกบ่แม่แม่ป่าตรงนั้นโบตกที่ตกแลดูยัมีแล้วมีเส้าตัวนั่นแหละเอาเอาเส้าตัวนั่นก็แม่คิดว่ามีอีกบอกให้เจ้าลองฮึดมาเบิง่ง อาพวกคุ้ยเลยชิบลึกจริงดึง <c oughs> ปิ้งว่าพา <c oughs> ่อมืดขึ้นมืดชื้นได้ป่ <c oughs> ะพ่อกับห้างมองอีกต่อแล้วพ่อเมื่อกี้นี่ห้างใบน้ำมันขึ้นโกคกสักคน น้ำแห้งดิแต่พ่อก็เลยไปเปลี่ยนไปห้างอยู่บนน้ำเลึอกไปดนนินี่นี่ขึ้นละขึ้นวดักละ <p> โอ้ยขึ้นละกระลงขึ้นละกระลูอยู่ พ่อกับกูมองมาทั้งนั้นอู้ห์สีข้ามไปอยู่นำพัดลึกนำลึกขึ้นลึกขึ้น で,で、うん、パーレメンでてパホーでいりいりとパーレのパフォーいらでてパホー。 เขาว่านั่นหังสิลดลงลดลงเออเขาว่ายู่ไม่ต,ตัวเดิดใตเขาเย็บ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 อยู่ปิง <c ười> ยืดมเห่านี่นะยี่ตะบกัดเขาบุงไหมได้เหม็นกัดล่ะวะคือว่าเจ็บป๊บป๊าบมาบๆอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปสำรวจบ,บุงตัวเองก่อนเ <c ười> อ้ยฟ้าเอ้ยห <c ười> ลงนำหลงบกวกก่อยเมื่อกี้นี่ วายุมันคือเป็นเมเป็มมับอยู่วะอยู่ตีนนี่พุดเกือบเป็นกอดทุกคนเป็นมับมับอยู่เลยไปเมือเมือเมือพี่น้องคำามละพี่น้องหลังจากที่น้องบ่มกับพ่อกับแม่ไยยามมองมาแล้วนาอเขาก็ได้เอาป่าที่พ่อใส่หม่องอันใดมายางไว้แบบนี้นาอพี่น้องนี่อันนี้คือป่าที่ใส่หม่องหมดเลยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะทุกคนอีกส่วนหนึ่งแม่มันแห้งแล้วเขากับปเมียนแล้วเนาะ ตอนนี้กะสิย่างป่าให้ป่าแห,ห้งแล้วกะิิพากันนอนลนะเป็นเวลาแปดโมงตอนนี้คุณเอ้ย